การขายบัญชีลูกหนี้ ผู้ซื้อจะเป็นผู้รับผิดชอบในการเก็บหนี้ และสิ่งสำคัญอีกสามอย่างที่จะเกิดขึ้น ก็คือรับคืนสินค้า ส่วนลดจ่าย และหนี้ศูนย์ ซึ่งการรับคืนสินค้าและส่วนลดจ่าย ผู้ขายจะเป็นผู้รับผิดชอบ เพราะว่าผู้ขายเป็นผู้ที่ขายสินค้าแล้วก็ตกลงเงื่อนไขกับลูกหนี้ตั้งแต่ครั้งแรก ส่วนหนี้ศูนย์จะมีได้สองกรณี ก็คือผู้ซื้อเป็นผู้รับผิดชอบหนี้ศูนย์ กับผู้ขายเป็นผู้รับผิดชอบหนี้ศูนย์ กรณีแรกคือผู้ซื้อเป็นผู้รับผิดชอบหนี้ศูนย์ ในการซื้อขายบัญชีลูกหนี้จะมีขั้นตอนหลักๆประมาณสาม ก็คือ หนึ่ง ตอนซื้อขายเราจะลงบัญชีในการซื้อขาย สอง เมื่อเก็บหนี้ แล้วก็ สาม เมื่อเคลียร์ยอดเงินประกัน ในการลงบัญชีเราควรจะลงบัญชีทีละข้างให้เสร็จไป อย่างเช่น ลงบัญชีในฝั่งผู้ขายให้เสร็จก่อน แล้วค่อยไปลงฝั่งผู้ซื้อ ในการขายบัญชีลูกหนี้ ก็จะมีจำนวนลูกหนี้ที่ขาย แล้วก็ค่าธรรมเนียมที่คนซื้อหักคนขาย แล้วก็เงินประกัน เงินประกันเนี่ยคือเก็บประกันไว้ก่อน แล้วสุดท้ายก็ค่อยมาเคลียร์กัน เงินประกันจะหักผู้ขายไว้ อย่างตัวอย่างเนี้ยก็คือขายลูกหนี้ หนึ่งแสน บาท ค่าธรรมเนียม สี่เปอร์เซ็นต์ ค่าธรรมเนียม สี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือผู้ซื้อได้ไปฟรีๆเฉยๆเลย ส่วนค่าประกันอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือผู้ซื้อหักไว้ก่อน เดี๋ยวเคลียร์หนี้กันแล้วก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง เคลียร์หนี้หมายถึงอะไร หมายถึงถ้ามันเกิดเหตุการณ์การรับคืนสินค้า หรือ เอ่อส่วนลดจ่าย ผู้ซื้อก็จะมาหักจากเงินประกันที่ผู้ซื้อหักไว้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ เหลือเท่าไหร่ก็จะคืนให้ผู้ขาย เวลาลงบัญชีเราจะลงทีละบริษัท สมมุติว่าตอนนี้เราเป็นผู้ขายก่อน เราจะลงผู้ขายให้เสร็จเรียบร้อยก่อน โดยการขายลูกหนี้ เราก็จะต้องเอ่อเอาลูกหนี้ออก คือเครดิตลูกหนี้ หนึ่งแสน แล้วเขาคิดค่าธรรมเนียมเรา สี่เปอร์เซ็นต์ แสดงว่าเราเคยมีลูกหนี้ หนึ่งแสน เราถูกหักไปแล้ว สี่เปอร์เซ็นต์ แสดงว่าเราขาดทุน ก็ลงบัญชีขาดทุนจากการขายบัญชีลูกหนี้ สี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือ สี่พัน แล้วก็เขาหักค่าประกันเราอีก ห้า เปอร์เซ็นต์ แต่เขาหักเป็นประกันไว้ก่อน เพราะฉะนั้นเขาเป็นลูกหนี้เรา ก็ลงเป็นลูกหนี้เงินประกันบริษัท B ห้าพัน เพราะฉะนั้นเราขายลูกหนี้ หนึ่งแสน เขาหักเรา สี่พัน กับ ห้าพัน เพราะฉะนั้นเราจะได้เงินสด เก้าหมื่นหนึ่ง หลังจากที่เราทำการขายบัญชีลูกหนี้ไปแล้ว ขั้นตอนต่อมาก็คือจะต้องไปเก็บหนี้ ใครมีหน้าที่ต้องไปเก็บหนี้ ก็คือผู้ซื้อ ผู้ซื้อจะต้องเป็นคนไปเก็บหนี้ เพราะว่าซื้อลูกหนี้เราไปแล้ว เพราะฉะนั้นขั้นตอนที่สองก็คือการเก็บหนี้ แต่ว่าเก็บแล้ว แล้วยังไง ตอนนี้เราจะมาลงบัญชีในฐานะที่เราเป็นผู้ขายก่อน เราขายไปแล้ว ตอนนี้เราทำอะไร เราไม่ต้องทำอะไร ก็รอให้คนซื้อมันไปเก็บหนี้ แต่ว่าสิ่งที่เรายังมีภาระผูกพันอยู่คืออะไร คือเงินประกัน ห้าพัน ที่คนซื้ออ่ะเขาหักเราไว้ เงินส่วนนี้มันยังเป็นของเรา ถามว่าเขาหักไว้ทำไม ก็เพราะว่าอย่างที่บอกตอนแรกว่ามีสิ่งสำคัญที่เกิดขึ้นอีกสามอย่าง ก็คือการรับคืนสินค้าส่วนลดจ่ายแล้วก็หนี้ศูนย์ แต่ว่าหนี้ศูนย์เนี่ยตอนนี้เราพูดถึงกรณีแรกก็คือให้ผู้ซื้อเป็นคนรับผิดชอบหนี้ศูนย์ เพราะฉะนั้นเราจะไม่สนใจ เราก็รับผิดชอบแค่ส่วนของเรา ก็คือการรับคืนสินค้ากับส่วนลดจ่าย เพราะฉะนั้นเมื่อคนซื้อเขาไปเก็บหนี้ อ่ะ เราดูกรณีที่คนซื้อไปเก็บหนี้เนาะ เขาบอกว่า B ไปเก็บหนี้ได้เงิน เก้าหมื่นห้าพันห้าร้อย มีรายการรับคืนสินค้า หนึ่งพัน ให้ส่วนลด สองพันห้าร้อย และมีหนี้ศูนย์ หนึ่งพัน เพราะฉะนั้นอันนี้เราเป็นผู้ขาย เรารับผิดชอบอะไร รับผิดชอบแค่รับคืนสินค้า หนึ่งพัน กับส่วนลดอีก สองพันห้าร้อย เราก็มาลงบัญชี รับคืนสินค้า หนึ่งพัน กับส่วนลดจ่าย สองพันห้าร้อย โดยที่จริงๆอ่ะเราต้องจ่ายใช่ไหม แต่ว่าตอนที่เราขายให้ B อ่ะ B เขาหักเราไว้แล้ว ห้าพัน เพราะฉะนั้นเราก็ไปลดยอดลูกหนี้เงินประกัน สามพันห้าร้อย อันนี้คือเงินประกันตอนแรก ห้าพัน หักไป สามพันห้าร้อย แสดงว่ายังมีเงินเหลืออีก หนึ่งพันห้าร้อย ที่ B ผู้ซื้อเนี่ยจะต้องคืนให้เรา เพราะว่าเป็นเงินประกัน เราก็จะมาลงบัญชีขั้นตอนที่สาม ก็คือการเคลียร์เงินประกัน ตอนแรก B หักไว้ ห้าพัน แต่ว่าเกิดเหตุการณ์ที่เราต้องเป็นผู้รับผิดชอบ สามพันห้าร้อย เพราะฉะนั้น B จะต้องคืนเงินเรา หนึ่งพันห้าร้อย เราก็ลงเป็นเดบิตเงินสด หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็ลูกหนี้ หนึ่งพันห้าร้อย เพราะฉะนั้นลูกหนี้ก็จะหมดไป ในส่วนนี้น่ะ อาจารย์แกพูดประมาณว่าถ้าสมมุติว่ามันเกินล่ะ อย่างเช่นเขาหักเราไว้ ห้าพัน แต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์รับคืนสินค้ากับส่วนลดจ่ายเกิน ห้าพัน สมมุติ หกพัน อาจารย์ถามว่าลงบัญชียังไง ก็แค่กลับข้างบัญชีเป็นเดบิตลูกหนี้เงินประกัน แล้วก็เครดิตเงินสดที่เราจะต้องจ่ายให้ B เพิ่ม อันนี้คือลงในส่วนของผู้ขายเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็จะไปลงในส่วนของผู้ซื้อ กรณีผู้ซื้อเป็นผู้รับผิดชอบหนี้ศูนย์ คราวนี้เราจะมาลงบัญชีในฐานะที่เราเป็นผู้ซื้อ สมมุติว่าเราไปซื้อบัญชีลูกหนี้ โดยที่เราจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบหนี้ศูนย์ในฐานะผู้ซื้อเนาะ ผู้ซื้อเป็นผู้รับผิดชอบหนี้ศูนย์ เพราะฉะนั้น เราได้ลูกหนี้มา หนึ่งแสน แล้วก็เราคิดค่าธรรมเนียมเขา สี่เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราได้มาเฉยๆ เป็นรายได้ สี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือ สี่พัน แล้วก็เราเก็บเงินประกันเขาไว้ ห้าพัน เผื่อกรณีที่จะต้องมีการหักส่วนลดจ่ายหรือว่าคืนสินค้า ซึ่งเขาจะต้องเป็นผู้ขายอ่ะ เขาจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบ เพราะฉะนั้นเราหักเงินประกันเขาไว้ ก็จะเป็นเจ้าหนี้เงินประกัน ห้าพัน เพราะฉะนั้นเราจะต้องจ่ายเงินสดให้เขา ก็คือ เก้าหมื่นหนึ่งพัน ส่วนเราเป็นผู้ซื้อ กรณีนี้เรารับผิดชอบอะไร เรารับผิดชอบในการเก็บหนี้กับหนี้ศูนย์ เพราะฉะนั้นโจทย์บอกไว้แล้วว่า เอ่อ เขาคิดไว้ว่าจะมีหนี้สงสัยจะศูนย์ สองพัน เพราะฉะนั้นเมื่อเราซื้อเราก็ตั้งค่าเผื่อไว้เลย ก็ลงเดบิตหนี้สงสัยจะศูนย์ สองพัน เครดิตค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์ สองพัน ต่อมาคือขั้นตอนการเก็บหนี้ แต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์ สาม อย่าง ก็คือเรามีลูกหนี้ หนึ่งแสน แต่ว่าเกิดการรับคืนสินค้าส่วนลดจ่ายแล้วก็ค่าเผื่อที่ทำให้ลูกหนี้ หนึ่งแสน น่ะ มันไม่เหลือ หนึ่งแสน เพราะฉะนั้นเรารับผิดชอบค่าเผื่อ เราก็ลงเดบิตค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญ หนึ่งพัน ส่วนรับคืนกับส่วนลดจ่ายเนี่ยเป็นหน้าที่ของผู้ขาย เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปลดเงินประกันของเขาลง ก็คือเป็นเดบิตเจ้าหนี้เงินประกัน สามพันห้าร้อย เพราะฉะนั้นที่เหลือก็คือเงินสดที่เรารับมา เก้าหมื่นห้าพันห้าร้อย ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการเคลียร์เงินประกันคืน ตอนแรกเราอะหักเขาไว้ ห้าพัน เสร็จแล้วตอนเราไปเก็บหนี้น่ะมันเกิดเหตุการณ์ สามพันห้าร้อย เพราะฉะนั้นยังเหลือเงินของเขาอีก หนึ่งพันห้าร้อย เราจะต้องเอาเงินไปคืนเขา ก็เดบิตเจ้าหนี้เงินประกัน หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็เครดิตเงินสด หนึ่งพันห้าร้อย อันนี้คือเป็นการ จบเสร็จสิ้น ในการลงบัญชี ขายลูกหนี้โดยผู้ซื้อเป็นผู้รับผิดชอบหนี้ศูนย์
หัวข้อต่อมาคือการขายบัญชีลูกหนี้ กรณีผู้ขายเป็นผู้รับผิดชอบหนี้ศูนย์ จริงๆแล้วเหมือนกับอันแรกเลย ต่างกันแค่ใครเป็นผู้รับผิดชอบหนี้ศูนย์ ก็ลงบัญชีคนนั้น ขั้นตอนก็สามขั้นตอนเหมือนเดิม ก็คือตอนแรกซื้อขาย แล้วก็เก็บหนี้ แล้วก็เคลียร์เงินประกันคืน ขั้นตอนแรกก็คือซื้อขาย อันนี้พูดไปทีเดียวเลยเนาะ ฝั่งผู้ซื้อผู้ขาย เพราะถ้าเข้าใจอันนั้นแล้ว อันนี้ก็ไม่ต่างกัน การลงบัญชีซื้อขาย คล้ายกัน ต่างกันแค่หนี้ศูนย์ อันเดิมเนี่ย หนี้ศูนย์ก็คือผู้ซื้อเป็นผู้รับผิดชอบ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผู้ขายเป็นผู้รับผิดชอบ อันนี้เมื่อผู้ขายเป็นผู้รับผิดชอบ เราก็ไม่ต้องตั้งค่าเผื่อใหม่ เพราะว่ามีการตั้งค่าเผื่อไว้แล้วตอนสิ้นปี เพราะฉะนั้นเราก็ลงบัญชีซื้อขายปกติเหมือนเดิม พอตอนไปเก็บหนี้ ก็ ลงเหมือนเดิม เปลี่ยนแค่ในส่วนของค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์ ตอนนี้ผู้ขายเป็นผู้รับผิดชอบ เพราะฉะนั้นเราก็รวมเลย เพราะว่าตอนนี้ผู้ขายรับผิดชอบอะไร ผู้ขายรับผิดชอบรับคืนสินค้าส่วนลดจ่าย แล้วก็หนี้สงสัยจะศูนย์ด้วย เพราะฉะนั้นทุกสิ่งอย่างจะหักจากเงินประกันที่หักไว้ตอนแรก ก็จะรวมลงมาเลย การคืนเงินประกันก็เหมือนเดิม ตอนแรกตอนซื้อขายหักไว้ ห้าพัน แต่ว่าเมื่อตอนไปเก็บหนี้น่ะ เกิดเหตุการณ์ขึ้นมา สาม อย่างเหมือนเดิม แต่ผู้ขายเป็นผู้รับผิดชอบหนี้สงสัยจะสูญ เพราะฉะนั้นก็จะต้องรับผิดชอบเพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่งพัน เป็น สี่พันห้าร้อย จากที่หักไว้ ห้าพัน เอ่อ หักเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไป สี่พันห้าร้อย ก็เหลือ ห้าร้อย เพราะฉะนั้น B ก็จะต้องคืนให้ ห้าร้อย